สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับคอกควายดอนมะยม Channel นะครับ พาชมคอก แห่งใหม่นะครับ ครับเด็กๆ ข้างหน้าแม่ถุงนะแม่เงินนะครับ นี่ชื่อแม่เงินนะครับ ลูกสาวนะครับ ที่นอนอยู่นะครับ ลูกป่าปังแปดริ้ว อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คือลูกป่าปังแปดริ้วนะครับ กับแม่เงิน กระดูกแข้งขามาดีครับโครงสร้างใหญ่ ผิวเหลือง สวยงามครับ น้องเล่นกล้องเลยนะครับ ไหนลูกโชว์ตัวหน่อย นี่นะครับ ดูแข้งขาติดแม่ครับใหญ่โครงสร้างใหญ่ ปังก็ใหญ่อยู่แล้วครับ นี่ครับแม่เขาครับ แม่เงินประกวดสนามอุทัยล่าสุดได้ที่6นะครับแม่พันธุ์รุ่นใหญ่ ลุ่มน้ำสแกกัง ใครไปงานวันนั้นน่าจะได้เห็น ตัวถัดมานะครับ แม่มารวย ตัวนี้ชื่อแม่มารวยนะครับ สถานะผสมบิ๊กเบิร์ดไปแล้วรอผ่านรอบครับ ใกล้จะผ่านรอบแรกนะครับ แม่มารวยผสมบิ๊กเบิร์ดไปแล้ว อันนี้คือลูกเขาครับ น้องดาวสายดาวซีพีครับ สูง ยาว ดูโครงสร้างดี นี่นะครับ น้องดาวสายดาวซีพีครับ ชอบเล่นกล้องเหมือนกัน ตัวแม่ผสมบิ๊กเบิร์ดรอผ่านรอบ นี่ครับน้องดาว สูงยาวมาเลยครับ สายดาวซีพีนะครับเนี่ย 23 20 กรกฎานี้ เข้าเดือนที่ 4 นะครับเนี่ย มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ตอนนี้ 4 เดือนนะครับ สายดาว CP นะครับ ลูกแม่มารวย บั้นท้ายครับ สวยงามครับ นี่ครับแม่เขา แม่มารวยสูง 140 นี่ครับแม่ลูกนะครับ ตัวเมีย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อแม่ถุงทอง นะครับ แม่ถุงทอง ท้องเงินอุทัย 4 เดือนไปแล้ว 4 เดือนไปแล้ว ผสมจริงไว้นะครับตัวนี้ ยาวครับแม่ถุงทอง สูง 142 ยาวแน่ๆครับแม่นี้ สวยงามครับแม่นี้ ลูกเขาขายไปหมดแล้วนะครับ แบ่งกันไป พัฒนาหมดแล้วนะครับ แบ่งตัวเมีย ไปอยู่กับ สินกาแฟไทยที่บุรีรัมย์นะครับ ลูกสาวเขานะครับ แล้วก็น้องล่าสุด ลูกชาย แบ่งไปที่นครสวรรค์นะครับ ไปอยู่กับนครสวรรค์ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อ แม่เพิ่มนะครับ แม่เพิ่ม นี่ก็ ทีเด็ดเลยครับ น้องสวย ผสมดาว CP ไปแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว 1 อาทิตย์แล้วครับ นับวัน กับสัตว์ อีกทีหนึ่ง ผสมดาว CP ไปแล้วนะครับ น้ำเชื้อน้องดาวก็ ยังมีอยู่ที่น้าในนะครับพัชรพลเตาสุภาพนะครับ ที่ปรึกษาของคอกควายดอนมะยมนะครับ พัชรพลเตาสุภาพ อันนี้นะครับแม่เพิ่มสูง 146 นะครับ ฟัน 4ขึ้นมาได้หน่อยนะครับ 146 ความสูงตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้วัดใหม่นะครับ แข้งขาดี ปากใหญ่กินเก่ง ลูกสาวเขาตัว นี้นะครับพาไปดูลูกสาว พันดี ลูกสาวเขาตัวที่ยืนกินอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับลูกสาวแม่เพิ่ม สูงดีครับ กระดูกโครงสร้างดีหลานป๋าเงินอุทัยครับ สายป๋าเงิน สายป๋าเงินอุทัยครับ ลูกสาวเขา ท้ายเต็ม สวย ผิวดีเหลือง นี่ลูกของแม่เพิ่มนะครับ ลูกสาวหมดนะครับ นี่ลูก ปังปอนลูก สาวปังแปดริ้ว ส่วนตัวนี้ ควาย2 เดือนแล้วครับเนี่ยลูกเสียเบิ้มพันล้าน ดูแข้งขาครับโอ้โห ตัวนี้ต้องยอมเลยครับ สวยมาก ควาย2 เดือนนะครับแม่เขาตัวนี้ครับ แม่แต้มนะครับ แม่แต้มนะครับ แม่แต้ม ตัวนี้เป็น ลูกของแม่แต้มนะครับ ตัวเมียพร้อมกัน โตเร็วมากเลยครับควาย2 เดือนโตอะไรขนาดนี้ครับ นี่ครับควาย2 เดือน แม่เขาสูง144นะครับ แม่เขาสูง144เลย ส่วนตัวนี้เป็นลูกของแม่สวย แม่สวยจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัวเมียเหมือนกัน ตัวเมียหมดเลยครับที่คอกตอนนี้ ตัวนี้ก็ดีครับ เขาฉีก พ่อควายเหล่าอุทัยธานีครับ ควายอายุยังเด็กอยู่แล้วนะ ส่วนตัวนี้ น้องขอบฟ้า น้องขอบฟ้านะครับ ควายฟันน้ำนมนะครับสูง140นิดๆแข้งขาดี เป็นควายเหล่าลาดยาวนะครับ ที่นำเข้ามานะครับ นำเข้ามาใหม่ เป็นเหล่าของเหล่าลาดยาวเลยนะครับ แข้งขาดี กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับ ท้ายเต็ม ควายอนาคตเลยครับ เจอกันแน่นอนครับสนามประกวด ก็ บรรยากาศเด็กๆกินหญ้าตอนเช้าๆ โดยรวม โอเคนะครับ